อยากสำเร็จบนโลกออนไลน์ค่ะ จะทำยังไงดีนะคะทำมาตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ โพสต์เข้ากลุ่มก็แล้วนะ โพสต์ผ่านหน้า Facebook ก็แล้ว แต่ยังไม่มีคนสนใจ ยังไม่มีใครซื้อเลยค่ะ เอ๊ะหนูจะทำยังไงดีคะ หนูจะสร้างรายได้บนโลก TikTok แล้วหนูจะทำยังไงดีคะบนโลกของ YouTube เพื่อที่จะให้คนสนใจ เฮ้ย หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์หนูจะต้องทำอย่างไรดีคะนะคะหนูอยากจะทำนะคะ ภาพสวยๆวิดีโอเก๋ๆนะคะ ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเขาสนใจนะคะ คลิปของหนูโพสต์ของหนู เฮ้ย หนูจะขายของยังไงบนโลกใน TikTok นะคะ ในแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ วันนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มันมีคำถามอยู่ในหัวของคุณเนี่ย คนมะเหมี่ยวนะคะมะเหมี่ยวก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะทำ YouTube มาแล้วนะคะ ก็ยังไม่เฮงก็ยังไม่ปังนะคะ เล่น TikTok ก็แล้วนะคะ จะสร้างรายได้ยังไงดีเนาะนะคะ เอ้ยสงสัยจังเลยเพราะว่า TikTok เขามีกฎข้อห้าม แล้ว Facebook ล่ะจะทำอย่างไรดีสร้างเพจก็แล้วนะคะ โพสต์ขายสินค้าในกลุ่มก็แล้วจะทำอย่างไรดีนะคะ บอกได้คำเดียวค่ะว่าคอร์สนี้สามารถนะคะ ตอบโจทย์ให้กับคุณทุกโจทย์ทุกคำถามนะคะ ที่คุณอยากรู้ว่าเฮ้ย ทำคลิปยังไงให้ปังคะเฮ้ยทำยังไงนะคะ ให้มียอด subscribe นะคะ บนช่องทาง YouTube ได้เยอะมากขึ้นนะคะ หนูจะสร้างรายได้ TikTok ได้อย่างไรนะคะ คอร์สนี้มีคำตอบให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ กับ 16 หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์ค่ะนะคะ กับโหนะคะ คนที่เป็นเรียกได้ว่านะผู้เชี่ยวชาญในด้านของ TikTok ผู้เชี่ยวชาญในด้านของ YouTube และผู้เชี่ยวชาญในด้านของ Facebook นะคะเขามาให้คำตอบกับทุกคนนะคะ คุณสามารถที่จะหยิบเอาไปนะคะ เรียกได้ว่าเรียนรู้แล้วสามารถที่จะลงมือทำได้เลยทันทีนะคะ แบบง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคอร์สนี้พลาดไม่ได้นะคะ เพราะมะเหมี่ยวก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นนะคะ แล้วก็เคยสงสัยแบบนั้นมาก่อนค่ะ แต่วันนี้นะคะเมื่อเราได้เปิดใจเรียนรู้นะคะ แล้วก็ลงมือทำมันง่ายมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะนะคะ มันง่ายมากจริงๆ ถ้าเรารู้เคล็ดลับนี้นะคะ เรียกได้ว่านะย่อความสำเร็จของทุกๆคนนะคะ ทุกคำตอบของเราทุกปัญหาของเรานะคะ ย่อมาไว้นะคะในคอร์สนี้คอร์สเดียวค่ะ คุณจะตื่นเต้นมากๆนะคะ กับคอร์สนี้ค่ะเนี่ยอย่าลืมนะ 16 หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์นะคะ กับ TSW ค่ะนะแล้วเจอกันนะจ๊ะ